สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ คลิปนี้อยู่กับรถขุด kobelco SK 200 รุ่น 10 นะฮะ
เอา
Mark 10
จะลงไปไหนพ่อ
กำลัง โยนทรายขึ้นไปอัดกองฮะ วันนี้ยืนอยู่ขึ้นด้านบนเลยฮะ ยืนด้านบนกองทรายเลยนะ เพื่อที่จะให้โยนได้สูงๆฮะ สต็อกไว้รอ ตักเข้าแผ่น ตักเข้า
อย่าไปสิพ่อ
แผ่นปูนต่อนะฮะ ไป mix กับ คอนกรีตฮะ
มาครับ
วันนี้เขา ใส่ฟันมาแล้วนะฮะวันนี้ ฟันยาวแล้วฟันไม่กุดเหมือนเดิมแล้วฮะ วันนี้เร่งเครื่องไม่สุดเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้ เจ้านายโยนหินแล้ว นี่เดินเครื่องรอบไม่สูงมากฮะไปเรื่อยๆนะไม่รีบฮะ ชอบขึ้นกองหินกองทรายจริงๆโอ้ด้านหลังนี่เขาปูเหล็กใหม่แล้วเนี่ย เอาเหล็กดามออกแล้ว บุงกีนี่ทำมาใหม่นะฮะฟิตเปี้ยเลยครับ ทำงานเยอะนะฮะคันนี้ ทำทุกวันนะมีงานทำทุกวัน กลางคืนก็จนดึกฮะแล้วก็เช้าๆก็ ตั้งแต่ตี 4 ตี 5เขาลุยงานกันแล้วนะฮะ คอนกรีตนี่ ขายดีมากช่วงนี้ฮะเพราะว่ามีการสร้างโรงงานสร้างนิคม สร้างอาคารสถานที่เยอะฮะ
อยากให้ไปนั่งด้วยพ่อเอาให้ไปนั่งด้วย
ขยับไปแล้วฮะโยน แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆฮะ ตรงนี้นี่เขาประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับ มุงกี AE 0.93 ลูกบาศก์เมตร โอ้จะเต็มอุ้มฮะ มุงกีนี่ทรง AE ฮะ เครื่องยนต์นี่เป็นฮีโน่4 สูบ common rail นะฮะเทอร์โบ common rail 155 พลังม้านะฮะ ใบแท็ก80ล้อเลย7ตัว carrier 2ตัว รองเท้าเป็นไร โอ้เจ้านายรองเท้าจะหลุด ชอบลงไปโยนหินนะเจ้านาย งานนุ่มๆอย่างนี้สบายๆเลยฮะ ความคล่องตัวมีสูงนะ ทางของเขาเลยครับ เข้าทาง เขาชอบมากๆเลย เครื่องยนต์นี่ยังสมบูรณ์แบบนะฮะยังเผาไหม้สมบูรณ์มันยังไม่เคยแกะน็อตฮะ ทนมากฮีโน่ สีนี่ก็ตามอายุการใช้งานฮะ หลอกปอกเปิกบ้างฮะ แผลเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์ครับ วันนี้ไม่เร่งเลยวันนี้เพราะรถปูนหายไปหมดเลยฮะวันนี้ อาจจะไปส่งคอนกรีตอยู่หน้างานยังไม่กลับมาครับ สร้างนิคมใหม่นะ นิคมเอเปกกรีนฮะ ใช้คอนกรีตจำนวนมาก รถหินรถทรายนี่วิ่งเข้าทั้งวันฮะ แมคโครนี่ไม่ได้หยุดเลยนะฮะบางวันนี่มาช่วยกันถึง2 คันครับ เด็กๆอยากไปแล้วฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับจบที่รถขุด kobelco SK200 รุ่น10 Mark 10 YN15 ฮะ กับหน้างานประจำของเขาฮะไม่ได้หนีไปไหนนะ เอาจบเพียงเท่านี้ฮะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ